เพราะเริ่มเข้าใจสภาวะธรรมในจิตของตนและเห็นอาการภายในจิตของตนได้ว่าการสงบการหยุดอย่างนี้อย่างนี้หรืออารมณ์นิ่งๆนี้นี้ดีกว่าปรุงเรียกว่าเริ่มเห็นสภาวะที่พระพุทธองค์ตรัสเสมอๆว่าเตสังวูปะสโมสุโขคือความสงบระงับจากการปรุงให้เป็นอารมณ์กามมาเสพสมแล้วเป็นสุข ความสงบระงับจากการแต่งการต่อให้เป็นภพหรือเป็นตนเป็นตัวมาติดมาหลงแล้วเป็นสุข โพธิสัตว์นั้นคือสัตว์คนผู้เพียรรู้หรือคนผู้สร้างภูมิรู้ที่จะเข้าหานิพพานแต่มิใช่นักสร้างนักก่อโลกขยายโลกีให้ใหญ่โตให้พิลึกกึกกือดอกนะ นั่นมันเป็นงานของฆราวาสของปุถุชนผู้ไม่ใช่นักบวชผู้แข่งขันกันอยู่อย่างโลกโลกผู้ยังไม่ได้มุ่งจะละทุกข์สู่นิพพานผู้ยังไม่มีท่าว่าจะมีโพธิอันแปลว่าปัญญาเครื่องตรัสรู้ได้เลยเพราะมันยังหลงโลกหลงโลกีอยู่และยังเมาโลกเมาโลกีอยู่ทำความเข้าใจให้สำคัญว่าโพธิสัตว์นั้นจะไม่เน้นหมายเอาการเป็นผู้เก่งในทางสร้างวัตถุไม่เน้นหมายเอาผู้สร้างโลกิยะใดๆเป็นอันขาดก่อเก่งสร้างเก่งแล้วจะหลงตัวอย่าพึ่งมีลาภมากแล้วจะหลงตัวอย่าพึ่ง มีศักดิ์ศรียศชั้นสูงแล้วจะหลงตัวอย่าพึ่งหรือแม้แต่ได้รับการสรรเสริญเยินยอสดุดีสูงสุดมากล้นแล้วจะหลงตัวอย่าพึ่ง ที่สุดจะมีความสุขอันแสนสงบวูปะสมะสุขแถมจะมีอภิญญามีปฏิสัมภิทาญาณเก่งกาจก็ยิ่งระวังอย่าเพิ่งพากันหลงเข้าใจเพี้ยนแล้วเลยไปจนเป็นผิดเป็นอันขาด โพธิสัตว์ได้ชื่อว่าเป็นนักสร้างก็จริงแต่ท่านสร้างภูมิโลกุตระอันจะไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ยิ่งโตของโลกธรรมแปดโลกแห่งความสวยหรูของกามใดๆเป็นอันขาดและยิ่งในตอนที่กำลังอธิบายถึงอยู่นี้ด้วยแล้วก็อย่าเพิ่งไปพูดถึงการสร้างคนอื่นให้มาเป็นอริยะมาเป็นพุทธงานพุทธาภิเษกแท้ๆหรืองานปลุกเสกคนให้มาเป็นพุทธอันเรียกว่าเป็นงานรื้อขนสัตว์นั้นเลยนั่นมันเป็นงานของโพธิสัตว์ผู้มีอรหัตคุณเป็นมหาสมบัติในตัวของท่านมากเพียงพอแล้วท่านจะทำหน้าที่แจกธรรมทานอันเป็นโลกุตระธรรมแท้หรือแจกอริยคุณจริงๆตามฐานะของท่าน แต่นี่เรากำลังเพิ่งกล่าวถึงฐานะของผู้เพียงเริ่มจะหยั่งเข้าสู่การรู้จุดแรกแห่งความสำคัญของการจะตรัสรู้เท่านั้นเพิ่งจะเริ่มจะรู้เชื้อเพาะให้แก่ตนเองเท่านั้นเพิ่งจะมีโพธิก้าวลงสู่ครรภ์จึงยังไม่ใช่โพธิสัตว์ใหญ่ยิ่งอะไรจงรู้ลำดับต้นกลางปลายให้ดีๆ และขอยืนยันอีกทีว่าคุณสมบัติของโพธิสัตว์แท้ๆนั้นจะไม่ใช่การหลงสร้างความใหญ่หลงติดความยิ่งในวัตถุมหาสมบัติใดๆเป็นอันขาดและยิ่งแค่วัตถุเพียงหลงปราสาทวังเวียงสิ่งก่อสร้างรูปก่อรูปสร้างหรูหราใหญ่พิลึกแปลกพิเรนอยู่แค่นั้นจึงยิ่งยังห่างปรมัตถ์ห่างโพธิสัตว์อีกไกลนัก พระที่หลงวัตถุมหาสมบัติจึงเป็นพระมหาวิบัติกันเห็นเห็นอยู่ดาดดื่นนักจริงๆหรือแม้จะหลงความเลอเลิศความลึกซึ้งของเหตุผลหลงปริยัติปรัชญามัวสร้างอยู่แต่บัญญัติอันก็ยังเป็นแค่โลกีก็มิใช่วิสัยมิใช่สภาวะลักษณะที่โพธิสัตว์จะหลงให้ใหญ่ให้ยิ่งเป็นอันขาดจริงๆจงจับประเด็นให้แน่ๆแน่วๆแม่นๆผู้เริ่มมีโพธินั้นมันตรงกันข้ามต่างหากมันกลับเป็นผู้รู้แจ้งในโลกีที่ตนหลงหอบหลงยึดหลงติดอยู่และจะวางโลกธรรมนั้นๆออกล้างโลกีนั้นๆให้แก่ตนให้น้อยลงให้หมดสิ้นต่างหากต้องเข้าใจคำว่าโพธิให้ดีๆทั้งโพธิสัตว์ก็ไม่ได้หมายความว่านักอุดมคติที่เพ้อฝันลมๆแล้งๆเกินขอบเขตแห่งความเป็นจริงเช่นฆ่าตัวตายเพื่ออวดฤทธิ์อวดเดชว่าตนกล้าตายหรือไม่ก็อ้างว่าเพื่อบูชาลมๆแล้งๆอะไรก็ตามแต่พระโพธิสัตว์แท้ๆก็จะกล้าตายแทนพระศาสนาแทนพระสัจธรรมได้จริงๆและแม้แต่นักปราชญ์โกโก้ผู้กล่าวว่าจะขออยู่รื้อขนสัตว์ให้ไปนิพพานหมดก่อนแล้วตนถึงจะยอมนิพพานความคิดและคำพูดพวกนี้เป็นของเกจิอาจารย์รุ่นหลังๆที่เพ้อเพ้อฝันๆเอาเองดุเดือดได้การอยู่ทั้งดูโก้เก๋พิลึกดีแต่ไม่ใช่สัมมาอริยมรรคหรือไม่งั้นก็เป็นนักจับผีไล่วิญญาณคบผีเล่นลิเกอยู่กับรูปนิมิตอรูปนิมิตต่างๆอยู่นั่นแล้วงมโข่งอยู่กับสมมุติสัจจะอยู่ไม่เงยหูเงยหัวมันก็เป็นเช่นเดียวกันกับปุถุชนชาวโลกทั้งหลายที่เขาหลงกามภพทว่าตนไปงมอยู่กับสมมุติฝ่ายจิตที่ปั้นเป็นรูปหรือฝ่ายอรูปอันเป็นภวภพเลยวุ่นอยู่ในโลกมืดมนหรือแดนสนธยาอยู่นั่นเองหรือไม่ก็ลงรักษาไข้แข่งกับหมอหลวงหมอรัฐบาลเป่าน้ำมูกน้ำมนต์พ่นฤทธิ์หลงสรรเสริญยศชั้นที่เขาป้อนให้ปั้นให้อยู่นั่นเองนั่นล้วนแล้วแต่ไม่เข้าใจคำว่าโพธิคำว่าโพธินั้นเป็นผู้เริ่มรู้เหลี่ยมของการพ้นทุกข์ชนิดที่ไม่ใช่เสพสมสู่สมถ้าใครยังหลงกามยังหลงการปรุงแต่งรสโลกีต่างๆกามาวจรอยู่เมื่อโพธิเข้าสู่จิตที่เป็นกามารมณ์อย่างนี้ก็คือการรู้รสความหยุดความจบความสงบจากกามารมณ์ว่าดีกว่าจึงจะเรียกโพธิสัตว์ถูกลำดับถูกขั้นถูกตอนแห่งโพธิสัตว์ขั้นจะก้าวจากกามบุคคลสู่อริยบุคคลเป็นผู้กำลังเกิดญาณเห็นแจ้งในสันตุสะหรือสันตุสิทธิ์ที่นำมาตั้งชื่อทับศัพท์ลงไปเป็นสันตุสะเทพบุตรหรือสันตุสิตะเทวราชอะไรนั่นแหละแท้ๆมันก็คือสันโดษหรือสันตุสะที่แปลว่ารู้จักพอความหยุดความแล้วจบนั่นเองไม่ใช่อื่น สภาพรู้อย่างโพธิ คือสภาพเป็นผู้รู้จักและเห็นดีในความจบ เป็นผู้ยินดีในความถึงรอบหยุด เป็นผู้เห็นสุขในจุดสงบจากกาม จุดเลิก จุดนิ่งลง จุดหยุดจากสิ่งนั้น จุดไม่เกิดรสกามนั้นต่างหาก มันรับรสที่จิต มันได้รู้แล้ว มันเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทางนิพพานนั่นคือความสงบ หรือความปราศจาก หรือความไม่ต้องเกิดรสที่หลงเสพ ไม่ใช่การดิ้นอยู่เพื่อได้มา เพื่อมีมาก เพื่อต้องเสพอย่างไม่หยุด หรืออย่างหลงเหน็ดหลงเหนื่อย เพราะถูกอำนาจแห่งลาภยศสรรเสริญสุข หรือกามทั้งหลายบงการให้เป็นไปอยู่แล้วแล้วเล่าๆ ให้เกิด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  ไม่มีหยุดนั้น ไม่ แต่มันกำลังเกิดญาณรู้ความเป็นมายาได้ชัดๆแท้ๆ ซึ่งเป็นตัวแม่ เป็นตัวเจ้าแห่งความเกิดร่ำไป มันดูเหมือนช่างเป็นความเกิดที่แสนดีมานานแสนนาน เป็นตัวพาก่อเกิดที่แสนมหาสุขสม มีบรมชีวิตอันยิ่งใหญ่มานานแสนนานเหลือเกิน มาบัดนี้ก็ได้อาศัยจิตเจตสิกของเรานี้ จนอาจสามารถได้รู้มายา ตัวหลอกให้เกิด ตัวที่พาให้เกิดอยู่เรื่อยไม่รู้จบ จิตเจตสิกนี้ที่ให้อาศัยเกิดญาณให้เกิดโพธิ จึงเป็นสิริมหามายาจริงๆแท้ๆเหลือเกิน และจิตเจตสิกนี้ที่เกิดหลงกามอยู่ จะเกิดใหม่กลายไปเป็นสันตุสะเทพบุตร ไม่ต้องมาให้ความเกิดวนเวียนอยู่กับโลกกามอีก หยุดเป็นเพศแม่ กลายไปเป็นสันตุสะเทพบุตร อันเป็นเพศบุรุษอันเป็นขั้นสุดท้ายจนได้กันจริงๆ ผู้เพิ่งเกิดโพธิญาณรู้ จะเพิ่งรู้เท่าทันมายาสำคัญที่มันพาเกิดแล้วเกิดเล่ากันจริงๆตอนนี้จริงๆ นี้คือภูมิที่โพธิสัตว์อาศัยเกิด อาศัยฆ่าโลกีจริงๆ ต้องทำความเข้าใจสภาวะของโพธิสัตว์ให้ถูกให้ตรงให้ได้ โพธิสัตว์ขั้นต้นก็เพียรจากปุถุชนหรือกามบุคคลให้ตรัสรู้เป็นเสขบุคคล พระอริยะ ยังไม่เกิดญาณรู้หรือยังไม่มีจิตตรัสรู้เลยสักตัว ยังไม่เรียกโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ขั้นกลางก็เพียรจากเสขบุคคลขึ้นเป็นพระอรหันต์หรืออเสขบุคคล โพธิสัตว์ขั้นปลายก็เพียรจากพระอรหันต์ขึ้นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โพธิสัตว์ก็มีระดับความเป็นพระอริยะที่ต่ำที่สูง แบ่งเป็นชั้นๆอยู่ถึงสามชั้นสามตอนง่ายๆดังนี้ ส่วนจะใช้ภาษาเรียกกันอีกมากคำ เป็นต้นว่า มหาโพธิสัตว์ หรือบรมโพธิสัตว์ อะไรนั่น ก็ล้วนคือความหมายของการบอกชั้นฐานะเหมือนกัน ซึ่งล้วนเป็นเรื่องการสร้างภูมิจิตไปสู่ความสงบจากกิเลส และเพิ่มอธิปัญญาทั้งสิ้น มิได้หมายถึงการหลงเลอะอยู่กับวัตถุโลกใดๆ ไม่เลย แม้แต่หลงสร้างวิมาน จิตติด จิตโลภ ความโต ความใหญ่ขึ้น แห่งโลกธรรมและกาม หลงสร้างสวรรค์ จิตหลงหลงที่ยังเป็นอัตตาอยู่ทั้งหลาย ก็มิใช่ความเป็นโพธิสัตว์ที่ดีที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ โพธินั้นหมายถึงปัญญาตรัสรู้ ปัญญาล้างอุปทาน ล้างสักกายะและอัตตาโดยตรง ดังนั้นโพธิสัตว์จึงไม่ใช่จิต ไม่ใช่วิญญาณที่จะไปเกิดในเทวดากามาวจรชั้นที่ห้าชั้นที่หกเป็นอันขาด เพราะเทวดากามาวจรชั้นห้าหรือจิตวิญญาณที่เรียกขานว่านิมมานรดีนั้น ก็คือจิตที่ได้ปรุงแต่งกำหนดหมายลงไปในใจ แล้วก็หลงใคร่หลงติด หลงกำหนดเป็นสัญญาเป็นอาสวะลงไปเลย หรือลงหลักปักเสาความกำหนัดใคร่นั้นๆไว้ที่จิตนั่นเอง นิมมะ แปลว่าทำเครื่องหมายไว้ หลัก เสา มาร แปลว่าใจ ระดี ระตี แปลว่ากำหนัด ใคร่ อยาก หรือนิมมาน แปลว่า เนรมิต การสร้างไว้ การประดิษฐ์ไว้ เป็นจิตที่ถูกครอบงำ หลงสร้าง หลงก่อ หลงยึดปักมั่นเอารสเอารูปกามต่างๆ จิตนี้วิญญาณระดับนี้จึงคือ จิตที่ยิ่งยึดลึก ยิ่งติดหลงเสพละเอียดแน่นเข้าไปอีก เขาอธิบายกันเป็นปุคลาธิฐานว่า มีท้าวสุนิมมิตะเทวราช เป็นผู้ปกครองก็จริงก็ถูกต้อง คือมีจอมเนรมิตชั้นดี เป็นเจ้าปกครอง สุนิมิตะแปลว่า จอมเนรมิตชั้นดี ซึ่งมันก็คือจิตของทุกคนนั่นแหละ เมื่อยังไม่มีสัมมาทิฏฐิ และยังไม่คิดจะเนกขัมมะ จะล้างกามออกจากจิต จิตมันจะใฝ่หา จะเนรมิต เลือกเฟ้น แล้วก็กำหนดหมาย ยึดถือเอากามตามที่ตนชอบ และสะสมใส่ใจ นั่นแหละคือการเนรมิต การหลงปั้น หลงสร้างใส่ใจไว้เป็นวิมาน คือจิตอาสวะ เป็นอุปทานให้แก่ตน แล้วตนก็เป็นผู้หลงกำหนัด หลงใคร่อยากตามที่ตนไปกำหนดหมายไว้ ไปยึดเป็นวิมานไว้แน่วแน่น คิดให้ดีจะเห็นว่า จิตตัวนี้กำลังละเอียดเข้าถึงขั้นอุปทานขันธ์แล้ว เป็นจิตชั้นในขั้นปลายสุดจากกิเลส คือหมายถึงความหลงกว้างๆทั่วๆไปขั้นต้น ตัณหาคือจิตหลงยึดตาม ทำงานฝึกเสพฝึกติดอยู่เป็นขั้นกลาง อุปทานนั้นคือจิตยึดปักหลักลงเสา เอาที่จิตในในลึกๆไว้ทีเดียวเป็นขั้นปลาย จึงคืออาสวะนั้นโดยแท้ และถ้าสังเกตให้ดี จิตคู่แรกคือ มหาราชิกากับดาวดึงส์นั้น เป็นรูปนามขั้นต้นชั้นนอก เกี่ยวกับรูปกับอาการอิริยาบถใหญ่ๆหยาบๆอยู่ เปรียบร้านค้าก็คือบทบาทหน้าร้าน ยามากับดุสิตนั้นเป็นรูปนามขั้นกลาง ชั้นในจิตตัวเสพเองโดยตรง เป็นรสของจิตแท้ๆ เป็นอารมณ์โดยตรงๆชัดๆ เปรียบร้านค้าก็คือผลได้ของร้าน ส่วนนิมมานรตีกับปรนิมมิตวสวัตตีนี้ เป็นรูปนามขั้นปลายชั้นลึกสุดของจิต เหมือนดั่งโกดัง เหมือนดั่งตู้เซฟของจิต เป็นที่สะสมเป็นกองผนึกเป็นจุดสุดท้าย เปรียบร้านค้าก็คือโกดังเก็บผลหรือเซฟเก็บทรัพย์กับเจ้าของผู้สุขทุกข์อยู่กับทรัพย์นั่นเอง เทวดาชั้นหกที่เรียกว่าปรนิมมิตวสวัตตี จึงคือเจ้าของผู้สุขทุกข์อยู่กับทรัพย์ คือจิตวิญญาณที่กกกอดหลงดีอกดีใจที่ตนเองมีตนเองได้ ตนเองสามารถเก็บสักกายะ สามารถสร้างอัตตายึดใส่ตนได้อย่างมากมูล ประหมายถึงอื่นๆใดๆ ไม่ว่าอะไรอะไรทั้งนั้นที่แปลกที่นอกไปจาก ที่มีแล้วอันอื่น ภายหน้าเบื้องหน้าไปเรื่อยไม่มีหยุด นิมมิตะ แปลว่า เนรมิต สร้างขึ้น วสวัตตี แปลว่า ผู้ให้เป็นไปในอำนาจ ผู้มีอำนาจบันดาลเอาได้ เป็นจิตสั่งการจะเอาจะเป็นจะมีตามที่ได้ยึดมั่นลงเป็นอนุสัยทีเดียว ไม่ว่ากามใดๆที่ได้เรียนได้รู้ได้รับสมมุติมา ก็ล้วนเก็บล้วนยึดล้วนติดไว้สิ้น และมันก็เป็นจิตที่ยังไม่รู้จบอยู่นั่นเอง เพราะยังหลงในความมาก หลงในผลที่ตนได้ตนมีตนเป็น แล้วจะเพียรเอาให้ได้อีกตามประสาที่ยังไม่รู้ อวิชชาว่าตนได้อะไร ตนหลงอะไร หลงสะสมอะไรไว้ เป็นของดีแล้วละหรือ ทั้งๆที่สมบัติอันสะสมลงไปไว้ในห้วงจิตทั้งหลายนั้น คือกามคุณ ถ้าคิดเผินๆอย่างโลกโลก หรือคิดกันทางวัตถุนั้น ก็ดูเหมือนดี ประหนึ่งเป็นผู้ได้เป็นผู้มีเสียเหลือหลาย ทำได้สำเร็จจนถึงสุดยอด สะสมได้แล้วอย่างมาก ซึ่งช่างดูน่าภาคภูมิ น่าชื่นชม ยินดีเสียเหลือเกิน